5 ที่พักวิวสวย น้ำทะเลใส บนเกาะเต่า แอดมินได้ list มาให้เลือกกันอย่างหนำใจ ไม่ต้องห่วงว่าจะเลือกที่พักเสียเปล่า แอดมินได้เช็คปฏิทินมาให้แล้ว ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เที่ยวทะเลอันดามันได้อย่างปลอดภัย หายห่วง ไปส่องที่พักกันเลย View Point Resort เป็นรีสอร์ทที่นักท่องเที่ยวต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าวิวสวย เป็นจุดชมวิวของเกาะเต่าที่ยอดนิยม สีของหาดทรายนวลขาวตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าทำให้รีสอร์ทแห่งนี้เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นที่สุด Sensi Paradise Beach Resort ตั้งอยู่บริเวณด้านตะวันตกของเกาะเต่า ซึ่งเป็นจุดที่เงียบสงบที่สุดของเกาะ มาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติที่จัดสรรให้อย่างลงตัว เกาะเต่าฮิลไซด์รีสอร์ท สัมผัสบรรยากาศของการพักผ่อนกับที่พักริมทะเล ดื่มด่ำความสุขส่วนตัววิวท้องทะเลอันแสนกว้างไกลสุดสายตา มาพร้อมกับกิจกรรมสำหรับคนที่ชื่นชอบการดำน้ำจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน Haadtien Beach Resort ที่พักเกาะเต่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่มีความส่วนตัวมากๆ เหมาะแก่การมา relax ร่างกาย เดินรับลมชมวิวก็รู้สึกผ่อนคลาย แถมมีกิจกรรมดำน้ำในแบบต่างๆ ให้ได้เลือกมากมายด้วยนะ เกาะเต่าคอลัสแกรีสอร์ท ที่พักเกาะเต่ากระท่อมที่มีเสน่ห์และสะดวกสบาย ซึ่งทำจากไม้ป่าเขตร้อน เช่นต้นมะพร้าวและต้นไผ่ บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุด top list ของนักเดินทาง น้ำทะเลใสและความสวยของโลกใต้น้ำ ที่ไหนใช่ ที่ไหนชอบ สามารถจองห้องได้เลย